เคส Antec ราคา 1,190 บาท ราคาดีขนาดนี้นะคะ แต่ฟังก์ชันจะดีหรือเปล่า ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเคสจากแบรนด์ Antec นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ Antec เนี่ยเขาก็มีเปิดตัวเป็น AX Series ค่ะ ทาง Ascenti นะคะก็นำเข้ามาจัดจำหน่ายหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น AX83 นะคะ และรุ่นที่ฟ้าจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็น AX20 นั่นเองค่ะ ราคาน้องเขานะคะอยู่ที่ 1,000 ต้นๆเองนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยจะจัดอะไรมาให้บ้าง และดีไซน์น้องเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเคสรุ่นนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะมีการออกแบบมาเป็นขนาด Mid Tower ค่ะ บริเวณด้านหน้าของเขานะคะ มีการดีไซน์ออกแบบแบบเป็นตะแกรงค่ะ แต่เป็นตะแกรงแบบไม่เหมือนใครนะคะ ตัวตะแกรงเนี่ยจะมีความเอียงค่ะ ซึ่งดูเท่แล้วก็โดดเด่นตามสไตล์ Antec นั่นเองค่ะ ตะแกรงตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่ความเท่ค่ะ เขาเน้นเรื่องการระบายอากาศที่สามารถระบายอากาศได้จริง ๆนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของฝุ่นค่ะ เพราะว่าด้านในเขาเนี่ยจะมี dust filter รองอยู่อีกหนึ่งชั้นค่ะ และบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจก tempered glass ค่ะ สามารถโชว์อุปกรณ์ภายในได้แบบจัดเต็มเลยนะคะ ติดตั้งพัดลม RGB มาให้แล้วทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ ด้านหน้านะคะ 3 ตัวค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลังอีก 1 ตัวค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ตัวน้องเขาไม่ใหญ่มากจะเอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานเลยดีไหม ฟ้าวัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 451มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ 207มิลลิเมตรค่ะ และความยาวของน้องเขานะคะอยู่เพียงแค่ 385มิลลิเมตรค่ะ เรียกได้ว่าเห็นตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สามารถตั้งบนโต๊ะทำงานของเพื่อนๆได้เลยค่ะพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะอยู่บริเวณด้านบนค่ะ ที่มีมาให้เลยนะคะ ก็เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ปุ่มรีเซ็ตนะคะ USB 2.0 มีมาให้ 2 ช่องค่ะ แจ็คนะคะ ไมค์กับหูฟังแยกกันเป็น 2 ช่องค่ะ แล้วก็ USB 3.0 นะคะ มีมาให้ 1 ช่องค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าเคสรุ่นนี้ติดตั้งพัดลมมาให้แล้วทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ ถ้าหากว่ายังเย็นไม่พอนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับการติดตั้งพัดลมในขนาด 120มิลลิเมตรเนี่ยได้สูงสุดถึง 8 ตัวด้วยกันค่ะ ก็ด้านหน้า 3 ตัวนะคะ ด้านบนเนี่ยติดได้อีก 2 ตัวค่ะ ด้านหลัง 1 ตัวนะคะ แล้วก็ด้านล่างติดได้อีก 2 ตัวค่ะ ในด้านของการรองรับนะคะ เคสรุ่นนี้เนี่ยรองรับการติดตั้ง CPU cooler ได้สูงถึง 150มิลลิเมตรค่ะ การ์ดจอนะคะอยู่ที่ 270มิลลิเมตรค่ะสำหรับเมนบอร์ดนะคะได้ตั้งแต่ขนาด Mini ITX จนถึง ATX ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคส Antec AX20 รุ่นนี้สวยถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ราคาเปิดตัวน้องเขานะคะ อยู่เพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเคสที่คุ้มค่ามากๆค่ะ กับฟังก์ชันที่ให้มานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศนะคะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย